I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่7เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะกรกฎาสิงหาสิงหา <laughs> น้ำ จะมานอนเดินนำสถานให้เบิ่งน้ำถึงที่จอดนอนแล้วนำสถานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำจะนอนตรงนี้นะเพื่อนๆมื้อแรกเนี่ย มื้อแรกนี่จะนอนตรงนี้ แล้วถัดไปมันจะมีชายหาดตรงนี้เนาะยายเหม่งมาพาลูกไปว่าซั่นเด้
Voilà.
วันนี้ลมมันบ่ค่อยมีมันบ่แม่น ทิศทางที่พวกน้ำไปเนาะค่ะเนาะลมมันเลยบ่ซอยปานใดก็เลยได้ใส่มอไซค์เอาเนาะค่ะเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ ยังกางใบบางคนก็บ่กางใบแล้วล่ะเพื่อนๆ
Plein de poissons.
ปลาหลายๆว่าซั่นแล้วว่าเสื้อตัวนี้ใส่ปกคลุมแดดซื่อๆเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำจะใส่เฉพาะชุดว่ายน้ำ เพื่อประหยัดเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ ทะเล เอาก็เปลี่ยนตา ชุดว่ายน้ำเอาเนาะค่ะเนาะ เอาจั่งใดไปถึงแล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำกินข้าวเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย Sérieux?
Oui.
มีตั้งแต่สินั่ง Sérieux Sérieux
Oui.
มีแต่สินั่งพักผ่อนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวเบิ่งพระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะแต่ว่า แสงอยู่ทางพู้น <laughs> พ่อใหญ่เหม็งเลากำลังวาดภาพอยู่ วาดภาพ แต่ละมื้อแต่ละมื้อที่เราไปพักจั่งซี้น่ะแหมค่ะเพื่อนๆแล้วก็เขียนรายละเอียดว่าเรา เฮ็ดหยังมื้อนี้เรามีเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้ยายเหม็งเลาเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะเนาะน้ำนี่บ่ได้เฮ็ดนำเขาเนาะค่ะ เขียนภาษาฝรั่งเศสบ่ค่อยเก่งก็เลยบ่เฮ็ด น้ำเดี๋ยวน้ำจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่แล้วมาคุยกันอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to.
เอาค่ะเพื่อนๆจั่งใดน้ำมื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศกัน <laughs> มื้อนี้น้ำนอนอยู่ไสเนาะค่ะเนาะนอนอยู่นี่เด้อเพื่อนๆเด้อกินข้าวเสร็จเรียบร้อยซื้อมาม่ามาต้มเนาะค่ะซื้อมาในห้างซื้อมาแต่ในห้างแต่ว่าบ่แซ่บหรอกค่ะจักมาม่าของประเทศใดบ่แซ่บเนื้อเป็นเนื้อเส้นมาม่ามันเป็น ฟุยๆได้ไหมคะเป็นร่วนๆมันก็เลยบ่แซ่บเป็นรสต้มยำแต่ว่าบ่แม่นรสต้มยำดอกค่ะได้กลิ่นแต่ขิง ก็กินข้าวเรียบร้อยค่ะมื้อนี้เหม่งเลากิน พาสต้าเนาะค่ะ ใส่กับเนยใส่กับ fromage แล้วน้ำบ่ได้กินเนาะค่ะน้ำ <laughs> ได้กินของเผ็ดๆแต่น้ำบ่ได้ห่อพวกบักพริกพวกหยังมาจั่งซี้นะ เอาเป็นการมานอนทะเล ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ยาวๆเนาะค่ะเนาะแล้วเทื่อหน้าถ้ามาก็อาจจะเตรียมตัวมาหลายกว่านี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้พวกน้ำก็จะเดินทางตรงขึ้นไปทาง จะไปทางมักเซเนาะค่ะเนาะจะไปทางมักเซไป ซิโอตา c'est ça papa?
Hmm.
Cassis et quoi?
Aujourd'hui, là,
Non, après?
Demain, tu vers Toulon, on va, et après, peut-être à la Sultan, on verra.
ไปตูลองแล้วก็ไป ซิโอตา ça veut dire quoi? ลาโซตา <laughs> แล้วก็จะไปกัสซีแล้วก็จะกลับคืนมาเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้ก็หันสิไปเที่ยวอีกก็สิไปเที่ยวอีกทางหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะเพื่อนๆเนาะเอ้าจั่งใดน้ำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามและให้กำลังใจน้ำเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้น้ำก็
I tried so hard and got so far,
สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
but in the end,
บ๊ายบา
it doesn't even matter. I had
ย
to.
<laughs>